อาเธอร์ปาปาดแฮปปี้บุรีรัมย์โชว์ฟอร์มเฉียบเปิดบ้านชนะ Zhejiang ยอดทีมจากแดนมังกรประเดิม ACL วันที่ 20 กันยายน 2566 ความเคลื่อนไหวหลังเกมศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2023-24 กลุ่มเอนัดแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะ Zhejiang FC จากจีนไปได้ 4-1 ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้าประเดิมคว้า 3 คะแนนไปครองขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเอ อาเธอร์ปาปาดหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าขอให้ Zhejiang FC สู้ต่อไปส่วนผลเกมการแข่งขันวันนี้ผมพอใจมากและภูมิใจในลูกทีมทุกคนเราสามารถควบคุมเกมการเล่นได้ทั้งหมดตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกที่เราออกนำถึง 3-1 แต่ก็จะมีช่วงท้ายครึ่งแรกที่ลูกทีมเสียจุดโทษอาจจะมีเสียสมาธิไปบ้าง แต่กลับมาเล่นครึ่งหลังเราเล่นได้รัดกุมมากขึ้นนักเตะทุกคนทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีข้อบกพร่องผมมีความสุขกับการเล่นของลูกทีมมากและชัยชนะในเกมนี้ต้องยกเครดิตให้กับทุกคนที่เล่นกันได้อย่างมั่นใจ ปาปาดกล่าวต่อเนื่อง ทั้งนั้นในรายละเอียดระหว่างเกมต้องขอชมว่า Zhejiang FC ก็เตรียมทีมมาค่อนข้างดีทำให้เราต้องมีการปรับรูปแบบการเล่นไปเล็กน้อยแต่สุดท้ายมันก็ออกมาดีมากมันเป็นการเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ที่ดีที่สามารถเก็บ3คะแนนต่อหน้าแฟนบอล ทำให้แฟนบอลมีความสุขจากนี้ไปเราก็คงต้องทำงานให้หนักกว่าเดิมอีกเพราะทั้ง3ทีมในกลุ่มนี้ต่างก็มีจุดแข็งและเป็นทีมที่ดีผมต้องไปทำการบ้านและพยายามหาจุดด้อยของพวกเขาต่อไป สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะมีคิวออกไปเยือนโปลิศเทโร FC ในศึกฟุตบอลไฮลักรีโวไทยลีก 2023/24 ในวันที่ 25 กันยายน 2566 คิกออฟเวลา 18:30 น.